Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ Để không bỏ lỡ những video hấp dẫn ขอเล่าอ,อะไรพี่แบบว้าวหนูช่วงนี้ไม่ไม่ค่อยได้ทำงานนะก็เลยต้องมาออกกำลังกายครับเพื่อเพื่อร่างกายจะได้ลีนลง นะครับพี่จอพี่จอ,พ,จอพี่ก็เพิ่งกับจากฟริตเนผมเนี่ยออกนังกายเฟรมวันที่สติีเลยนะเนี่ยใช่ครับตีแบดครับตีแบบครับ,บ,ค,รบ,บคนตีแบดเยอะครับก็ใครตีแบดก็ทักทักได้นะครับ วันนี้ตีกับพี่บีเอ็มกับแม่มอลรีครับเพราะว่าแต่ละคนไม่ค่อยว่างครับก็เลยนัดกันกระชุกกระชักนัดกันกระชุกกระชักแล้วก็มาเลยฮะคิดถึงทุกคนครับก็เลยแวะมาหาแป๊บหนึ่งนึงกว่าเล่นสงการ์สงการหนักกว่านี้ครับ พี่ซายพ้างไงครับไม่เจอเป็นเดือนแลยนะเนี่ยยิมตีโหดไหมก็ก็สิบคนลุมหนึ่งอะฮะสิบคนลุมหนึ่งถึงถึงจะเอาอยู่ครับกระชุกกระชักคืออะไรอาจารย์สวัสดีครับอาจารย์เอ้ยังไม่ได้นัดกินข้าวเลยครับ วัวมากถึงเดือนอถึงแล้ววิซายในทีสุดคุณก็ปรากฏตัวขึ้นมาตีแบทครับเพราะว่ารู้สึกว่าตีแบทก็เป็นกิจกรรมหนึ่งที่ที่ที่ทำให้มันเหนื่อยแต่รู้สึกว่าจำไม่เหนื่อยเพราะว่าแบบมันมันมันออกมันมันสนุกมั้งว่างนะมันเลยได้ครับ ตารางอาจารย์เอไม่ค่ยไม,ไม่ไม่นาา่าจะค่อว่างเท่าไไม่ได้เพิ่งอาบน้ำครับเพิ่งตีแบตครับสำหรับคนดีต้องตียังไงให้ได้เข้าไปในใจยิมต้องตีทุกๆวันวาเลนไทน์ครับไม่ร้อนหรอยิมร้อนครับ นี่ใส่แขนแขนยาวมาเพราะว่าเพราะว่าจะได้แบบคาร์ดิโอไปด้วยหมายถึงว่าแบบร่างกายจะได้ร้อนๆช่วงนี้ไม่ค่อยได้ออกมังกายครัก็เลยต้องต้องออกได้เลยจานเอตีเสร็จกินเลยตีเสร็จไม่กินแล้วครับเราต้องควบคุมของกินแล้วก็ แล้วก็ออกกำลังกายควบคู่กันไปครับต้นหนูต้นหนูพี่เล่นแล้วโดนตีเข้าตาก็ไม่ต่างกันฮะทุกคนน่าจะเคยโดนติวเตอร์ก็โดนเหมือนกันเมื่อกี้เพิ่งเฉียดหัวไปยิ้มอ่านเม้นเท่ากับวิ่งรอบหมู่บ้านจิบได้แล้บจิบได้เลยครับเราตี5้านาทีก็เหนื่อยแล้ว เรเหนื่อยมากนะคะถ้าตอนตอนตีวันแรกๆเหนื่อยมากตอนตอนตีแบบครั้งแรกครับแต่พอตีครั้งที่3ถึงจะเริ่มแบบเริ่มเข้าที่โซนกาสิสีน่นี้พี่รอฉีดน้ำยิมเลยนะฮะรอฉีดนะคะรับเผื่ออาจจะโดนยิมสาดน้ําก่อนนะฮะ,ะ,ะทุกคนก็ให้วันที่สี่เนี่ยให้เตรียมตัวกันดีๆนะครับเพราะว่าผมก็ไม่เบาเหมือนกันนะฮะเดี๋ยวผมเตรียมเรียกว่าเตรียมเตรียมเขาเรียกว่าอะไรอะ่ะเตรียม ลดน้ำดำหัวด้วยนะฮะเดี๋ยวเอาน้ำตรงน้ำตบไปด้วยนะฮะเฮ้ยน้ำอบน้ำอบเพยมสดครับอยากดูพี่เจ๋อคนกลางแล้วดีมากครับพี่เนยตอนนี้ก็ดูทีเซอร์วนๆไปก่อนนะฮะหรือว่าจะดูอย่าเล่นกับอานนท์นะครับวันนี้วันศุกร์ครับรอดูวันเสราร์พรุ่งนี้นะฮะสี่ทุ่มครึ่ง พี่อ่านเมนูน้อยอ่านแล้วลดน้ำดำหัวเลยเหรอคุณเิลเตอร์อยู่ไหยไม่รู้เพิ่ววันเพิ่ไปเรียนกันปะจบแล้วเดี๋ยวผมน่าจะต้องไปนะ,นะทุกคนตุ้ยเัียีรยครับเรียบ คุณอมัตอยู่ไหนเนี่ยคุณอมัตไม่มาเลยคุณอมัตไปยิมมาแล้วเหนื่อยเออคุณอมัตไม่สู้เลยผมมัอ่ะไม่เมข้มแข็งเหมือนคุณยิมละใช่คุณอมัตไม่ไม่เมข้มแข็งแล้วถือหัตดีสบายดีวันนี้มันพูลืหัหเหรอครับนึกว่ามันสุดเอ้าหล่อนี่ผู้เลือหัตเนาะนึกว่าเมื่อวานมันพูลืหัต พิมอ่านเว้นจทเลิกจิบติวเตอร์เดี๋ยวรอทุกคนพักแป๊บหนึ่งเดี๋ยวผมน่าจะลงไปเล่นแล้วพีมเพิ่งมาอย่าเพิ่งไปก็หนูมาช้าเองอ่ะพี่มาตั้งนานแล้วสวัสดีครับคอนติเนียสวัสดีครับ คุณเบมเข้ามาดูทําไมผมมันแน่นอนอยู่แล้วคุณเบลในครับวันวนี้มีช่างผม,มด้วยนะครับนี่แม่มอนนะครับ <c oughs> ครับแม่มอัะผมให้แม่เราตรงไหนอ่ะ ดีฮะช่างหน้าช่างผมเข้าแล้วฮะแม่มันหนักเหมือนเดิมตีแบตปุณน,นีตีตีเอาฟิวเฉยแม่ต้องยืมตีเก่งมากครับอยากแข่งรถถ้าอยากแข่งรถนะฮะขอไปขับมาก่อนสิบรอบแล้วถึงค่อยมาแข่งด้วยกันนะฮะเล่นให้ดูหนะะ่อยครับ วันนี้ผมใส่เกงขาสั้นฮะเดี๋ยวโปพี่เห็นเห็นเมนูไหมเห็นวันนี้ผู้ไปตัดผมมาด้วยฮะทุกคนเต็มๆเกี่ยวแล้วเหรอไปได้ใส่ขาสั้นมาไม่เป็นไรหรอ เราแวทุกคนเดี๋ยวผมไปแล้วนะฮะ